ด้วยอายุของผมตอนนี้แล้วสุขภาพที่แข็งแรงมันมากกว่าสิ่งอื่นใด ผมทวีศักดิ์ยศสมศรีอายุ 67 ปี 9 เดือนนะครับที่นี่เขาเรียกผมว่าลุงสตรองยิม เรื่องสำคัญที่สุดในวัย 67 ปีสิ่งที่สำคัญสิ่งแรกคือสุขภาพครับส่วนของสุขภาพนั้นถ้าเราจะสร้างให้มันแข็งแรงก็คือการออกกำลังกายครับ สมาชิกใหม่ที่เข้ามาก็สงสัยในตัวผมว่าอายุป่านนี้แล้วเนี่ยทำไมมาสอน weight training ได้ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่เขาก็จะปฏิเสธว่าอายุมากแล้วเขาไม่ออกกำลังกายหรอกเขาแค่เดินไปเดินมาก็ถือเป็นการออกกำลังกายแล้วผมก็จะแนะนำเขาว่ามันจะต้องบริหารกล้ามเนื้อให้แข็งแรงเพราะว่ากล้ามเนื้อนั่นน่ะมันจะเป็นตัว support กระดูกทำให้สามารถที่จะทรงตัวมันจะทำให้เราเดินได้สะดวก ก็มีในวัยเดียวกันที่ผมพยายามจะชวนเขาให้มาออกกำลังกายผมเคยพูดกับเขาว่ามาสินายจะได้ไม่ต้องมาเป็นภาระกับลูกหลานแล้วก็จะได้ไม่ต้องมาทรมานตัวเองด้วยที่วันวันหนึ่งหรือเดือนเดือนหนึ่งเดี๋ยวจะต้องเข้าไปโรงพยาบาลต้องไปหาหมอนะฮะมันก็ทำให้คุณภาพชีวิตเราไม่ดี ผมเนี่ยยังอยากมีสุขภาพที่ดีเพื่อสร้างความสุขต่อไปเรื่อยๆรู้ไหมเพราะอะไร เพื่อจะใช้ชีวิตให้เด็กมันดู
ใช้ชีวิตให้เด็กมันดู ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินจือมินเอ็กซ์ตร้า